สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้ขอต้อนรับแชมป์โลกเทควันโด 2015 รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 46 กิโลกรัมหญิง เทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากับโค้ชเชยองซอกนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยนะครับสวัสดีครับโค้ชเช
สวัสดีครับ
แล้วก็เชิญคุณพ่อมาด้วยนะครับมารับน้องเทนนิสวันนี้ที่สนามบินนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ คุณพ่อสิริชัยวงศ์พัฒนกิจนะครับ วันนี้คุยกันต้อนรับการกลับมาสู่ประเทศไทยของแชมป์โลกเทควันโด ซึ่งเป็นการขึ้นชั้นจากรุ่นเยาวชน มาเล่นรุ่นประชาชนไม่กี่ครั้ง เป็นการไปลงสนามชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ของนิดใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับแล้วก็เกินความคาดหมายเพราะโค้ชเชบอกว่าก่อนจะลงสนาม แบ่งสายการแข่งขันแล้วน่ากลัวมาก อย่างมากอาจจะได้เหรียญแต่ไม่คาดคิดว่าจะได้เหรียญทอง เทนนิสยังเป็นแชมป์ยูทโอลิมปิกก่อนหน้านี้นะครับไม่กี่เดือนที่ผ่านมาได้เหรียญทองยูทโอลิมปิกเกม
ค่ะ
มาจากเมืองจีน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะครับสำหรับเทนนิสแสดงความยินดีด้วยในเบื้องต้น
ขอบคุณค่ะ
โค้ชเชแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
โค้ชเชก็ได้เหรียญทองเหมือนกัน
ครับผม
เพราะรายการนี้เป็นครั้งแรกกับการมอบเฉพาะเหรียญทอง
ครับผม
ให้นักกีฬาด้วยแล้วก็ให้โค้ชด้วย
ครับผม
ไม่เคยมี
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นประเพณีที่ผมเคยเห็นเวลานักกีฬาเทควันโดได้เหรียญ
ครับ
พอรับเหรียญปุ๊บเข้าไปข้างหลัง จะเอาเหรียญไปให้กับโค้ชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และคราวนี้ทำยังไงได้ทั้งคู่เทนนิส ฮะ
แลกกัน
แลกกัน <laughs> ก็ยังต้องทำประเพณีนี้ ใช่ไหมที่มาที่ไปเรื่องนักกีฬาพอได้เหรียญทองเหรียญอะไรก็ตามเนี่ย พอหลังรับเหรียญจะต้องเอามาคล้องให้โค้ช
ครับผม
มันมีที่มาที่ไปยังไง
ผมก็เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยสนครับแต่ ก็ น่าจะ ก็ในใจนักกีฬาก็อยากจะบอกขอบคุณแล้วก็ จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็ให้เรียนก็เฉพาะนักกีฬาอย่างเดียวแต่ว่านักกีฬาก็ไม่สบายใจเท่าไหร่ก็ให้โค้ชด้วยนี่
ออกเป็นความรู้สึกที่นักกีฬาเขาทำกัน
ครับครับ
รู้สึกว่าโค้ชมีส่วนสำคัญ
ครับ
ก็เหมือนกับให้โค้ชด้วยแต่คราวนี้ไม่มีปัญหาได้ทั้งสองคนเลย นะฮะฝ่ายจัดการแข่งขันเขาไปแข่งขันที่รัสเซียกลับมา แจ้งท่านผู้ชมในเบื้องต้นนะครับว่ารายการนี้เราส่งไป8คนนะครับและปรากฏว่าได้เหรียญมา2คน น้องเทนนิสได้เหรียญทอง จูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีเนี่ยได้เหรียญทองแดงเป็นนักเทควันโดชายนะฮะ
ครับผม ครับ
วันนี้คุยกับเทนนิสก่อน เป็นยังไง ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นดีใจ
รู้สึกภูมิใจด้วยที่ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยดังที่รัสเซียค่ะ ดีใจที่นำเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยแล้วก็ทำให้พ่อมีความสุขค่ะ
ทำให้พ่อมีความสุข ยังไงพ่อลุ้นมาก
พ่อลุ้น
พ่อลุ้นมาก
ค่ะ
นี่เป็นความฝันเลยนะคุณพ่อ
ครับเป็นความใฝ่ฝันครับ
เป็นแชมป์โลกนี่แปลว่าอันดับหนึ่งของโลก
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับเพื่อให้คนไทยมีความสุขครับ
แล้วก็ยังไงคิดว่าจะเร็วขนาดนี้ไหมคุณพ่อคือคิดว่าวันหนึ่งเทนนิสคงถึงแหละ
ครับ
แต่ว่าจะเร็วขนาดนี้ไหม
ไม่คิดว่าจะเร็วถึงขนาดนี้ครับ
ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
เร็วเร็วมากเลยครับ
เร็วมาก
ครับ
นะโค้ชเช ถามถึงเทนนิสก่อนนะฮะ เป็นยังไงถึงตัดสินใจส่งเขาไปแข่งรายการที่กระดูกแข็งแกร่งมากคือรายการที่โค้ชบอกว่ายากที่สุดในโลก
ครับ
ชิงแชมป์โลกเนี่ย
ครับผม
ทำไมถึงส่งเด็กที่ยังเพิ่งขึ้นมาจากเยาวชน
ก็จริงๆก็ผม ก็ให้ชื่นชมแล้วก็ภูมิใจด้วยครับก็ผมคิดว่าอยู่กับนิดก็ผมก็อยู่กับประมาณตั้งแต่เยาวชนครับประมาณ5 ปีกว่า
5 ปีกว่า
ผมคิดว่าเขาตอนแรก ได้เหรียญทองจากเยาวชนเอเชีย แล้วก็ ชิงแชมป์เอเชียเป็นประชาชน ที่อุซเบกแล้วก็ยูสโอลิมปิกแล้วก็ครั้งนี้แต่ว่าจริงๆ ก็เรื่องฝีมือก็ผมมั่นใจ แต่ก็เรื่องประสบการณ์น้อยของประชาชนแต่ว่าครั้งนี้ก็เขาก็ มั่นใจก็ทุ่มเทแล้วก็ในความสำเร็จก็ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก นะฮะเจ้าตัวเองคิดยังไงก่อนไปหรือไปเจอสายการแข่งขันแล้ววางแผนอะไรยังไงคิดว่าจะถึงเหรียญทองไหมตอนนั้นอันนี้ถามตรงๆถามตรงๆ
ไม่คิดว่าจะได้เหรียญทองกลับมาค่ะเพราะ เป็นรายการของประชาชนค่ะแล้วก็มีคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งแรงกว่าค่ะ เหมือนมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยค่ะแล้วก็สไตล์การเล่นก็ต่างกันด้วยค่ะ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่เคยเจอหลากหลายและมือระดับโลก ขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
ลงนัดแรกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะคนดูเยอะมากค่ะ
ปัญหาของเราในอดีตคือเรื่องตื่นเต้นนี่แหละ
ใช่
รอบนี้แก้ยังไง
ก็หายใจเข้าลึกๆค่ะ
ใช่ไหมฮะคือเทนนิสเนี่ย นายกสมาคมคุณพิมลก็เคยบอกว่า ปัญหาของเขาข้อเดียวก็คือตื่นเต้น
ครับ
ถ้าไม่ตื่นเต้นทุกอย่างไปได้สวยแน่โค้ชแก้ยังไงคราวนี้
ครับ ก็
นี่รายการใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยลงมาเลย
ครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่เหมือนยูสโอลิมปิกกับยูสโอลิมปิกก็เป็นสนามเดียวแล้วก็คนน้อยกว่าชิงแชมป์โลกครับชิงแชมป์โลกก็คนเยอะมากครับเป็นคนเชียร์เยอะคนมาแข่งเยอะ ผมก่อนเข้าสนามก็ผมพยายามบอกว่าก็ไม่ต้องคิด ชิงแชมป์โลก อันนี้ก็แค่คิดเป็นเหมือนชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็เหมือนก็เป็นโอเพนเฉยๆก็ถ้าชนะก็ชนะไม่ต้องคิดเรื่องเรียนอะไรต่างๆก็ต้องเล่นสบาย
ๆบอกให้อย่างนี้ ทั้งที่เดินเข้าไปเนี่ยเสียงคนดูบรรยากาศในสนามใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน บอกให้คิดว่าชิงแชมป์ประเทศไทย ไม่อย่างนั้นก็รายการโอเพ่นอะไรก็ได้
ครับ
ใช่ไหม หรือพอถึงเข้าไปมันก็ยัง
ตอนแรกก็คุมได้ค่ะแต่พอเดินเข้าไปแล้ว คนเยอะมากค่ะแล้วคนส่วนใหญ่ก็เชียร์ฝั่งยุโรปด้วยค่ะใช่
คนส่วนใหญ่เชียร์ฝั่งยุโรปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ที่สุดมันก็กดดันอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราทำไงก็หายใจลึก
<laughs>
ๆได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะแต่พอลงไปสนามก็จดจ่ออยู่กับเกมค่ะ
จดจ่ออยู่กับเกมเทนนิสอายุปัจจุบันเนี่ยยังไม่เต็ม18เลยนะฮะ
ใช่
อายุ 17ถูกไหมครับเพราะเกิดสิงหาคมปี 40ยังไม่เต็ม18เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนได้ยูทโอลิมปิกอายุ16 เป็นแชมป์โลกอายุ17ถือว่าเร็วไหมฮะ
ค่ะ
ก็เร็วกว่าปกติครับ
เร็วกว่าปกติ
ครับผม
ยังไม่นับสถิติดูว่าในโลกนี้แชมป์โลกอายุน้อยขนาดนี้มีมาก่อนหรือเปล่า
ก็มีบางชาติครับแต่ว่าน้อยมากครับ
น้อยมาก
น้อยมากครับ
น้อยมากนะผมจะไล่อย่างรวดเร็วก็แล้วกันนะครับเทควันโดชิงแชมป์โลกโค้ชบอกว่ามันใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าจำนวนนักกีฬา
ครับ
แล้วมือกระดูกมือเก่งๆทั้งนั้นมารวมตัวกัน
ครับ ครับ
ยิ่งกว่าโอลิมปิกเหรอ
ก็โอลิมปิกก็ต้องเฉพาะกดตรงคัดตัวมาใช่ไหมครับแต่ว่าชิงแชมป์เราก็มีคนเก่ง ก็มีคนไม่เก่งแต่ว่า ก็หนึ่งละประมาณ80คนกว่าคนเยอะด้วยครับ
ต่อรุ่นนี่แหละฮะ
ครับครับ
รุ่นหนึ่ง80คน
ครับบางรุ่นก็เกือบ90คนนะ
บางรุ่นเกือบ90คน
ครับ
โอลิมปิกเขาจะมีระบบอันดับโลก
ครับ
บวกกับรอบคัดเลือก
ครับผม
ของทวีปต่างๆ
ครับ
เทควันโดเป็นเรื่องของจังหวะด้วยเพราะฉะนั้นบางที
ครับ
โอลิมปิก16คนในแต่ละรุ่น ก็จะไม่เหมือนกับเทควันโดชิงแชมป์โลกซึ่งเปิดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นรุ่นหนึ่ง80กว่าคน
ครับ
ไปเจอกัน
ครับ
นะฮะ รอบ32คนสุดท้ายเทนนิสเนื่องจากคงจะมีอันดับมาก่อนด้วยถูกไหมฮะ
ครับผม
ก็เลยเข้าไปเจอรอบ32คนก็เลย
ครับ
ที่เหลือก็ต้องฝ่าฟันมาเป็นรอบๆเนี่ยนะ
ครับ
รอบ32คนเทนนิสพบกับฟิลิปปินส์ เอาชนะไปได้ขาดลอยเลยจบยก2ก็นำขาด19-3คู่ต่อสู้แพ้ห่างเกิน12แต้ม
ครับ
ค่ะ
นัดแรกแหมมันได้กำลังใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือยุติการชก
ก็ ค่ะ ก็มี โค้ชเชค่ะที่ เหมือนกับตื่นเต้นมากด้วยค่ะแล้วก็
โค้ชตื่นเต้นหรือนิดตื่นเต้น
หนู หนูตื่นเต้น
เพราะเป็นแมตช์แรกเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วยังแล้วไง
แล้วคนเยอะมากโค้ชก็มาคอยพูดอยู่ข้างๆค่ะว่า แบบ ให้หายใจเข้าลึกๆอันนี้เหมือนทุกคนมาเชียร์เราอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs>
ให้รู้สึกว่าทุกคนมาเชียร์เราสิใช่ไหมฮะแล้วเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ ก็ นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยสุดท้ายชนะขาดจนต้องยุติการชกนี่คือแมตช์แรกของเรารอบ32คนนะฮะ
ค่ะ
มาต่อมารอบ16คนเจอกับตูนิเซียอันนี้หนักละ เป็นยังไงเทนนิสจำได้ไหม อึดอัด
อึดอัดด้วยค่ะ แรงก็หมดด้วยแล้วก็ เจอคู่ต่อสู้ที่มีแต่ถีบอย่างเดียวค่ะ เข้าทำยาก
เขาทำยากแรงหมดเพราะอะไร
ลดน้ำหนักมาเยอะค่ะ แล้วก็ ช่วงระยะเวลาการลดน้ำหนักมันแค่ประมาณ3 อาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะทำให้หมดแรงเร็วด้วยค่ะ
หมดแรงเร็ว แล้วทำยังไงตอนนั้นตัดสินใจยังไง
ก็ ต้องกินเกลือแร่กินช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลต นะฮะสุดท้ายเจอกับตูนิเซีย เทนนิสก็เป็นฝ่ายดักจังหวะจนชนะไป3-1แมตช์นี้ถือว่ายากไหม
จริงๆก็ผมรู้จักนักกีฬาตุนิเซียก็เขาก็เป็นแชมป์แอฟริกา3 ครั้ง 4 ครั้ง
แชมป์แอฟริกา 3-4 ครั้ง
เขาก็ค่อยทองแดงก็ล่าสุดครับที่เม็กซิโกเขาก็เล่นเก่ง จริงๆก็แต่ว่าก็เรื่องพิมพ์ก็ผมมั่นใจก็นิดดีกว่า
ครับ
แต่ว่าเขาก็เรื่องทิปเก่งมาก เราก็ตอนแรกก็ พยายามเตะหัวแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่น่าจะ ตื่นเต้นกว่าเดิม
นะฮะ
เราหลังจากแข่งเสร็จก็ผมให้อธิบาย
นะฮะผ่านมาได้ในเกมที่ยากที่สุดแมตช์หนึ่งนะฮะกับตูนิเซียชื่อชั้นนี่คือแชมป์แอฟริกา3 สมัยนะฮะ รอบ8 คน ไปเจอกับมองโกเลีย นะฮะอันนี้ ชนะได้เหรียญทองแดง
ใช่ค่ะ
มีเหรียญแน่ๆ ตื่นเต้นแน่ๆยายนิด ใช่ไหม
ตื่นเต้น
เป็นยังไงมองโกเลียคนนี้เก่งไหม
ก็ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าตอนนี้ก็มองโกเลียก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเขาใช้ โค้ชเกาหลีครับตอนนี้ก็ทุกคนก็ ฝีมือดีกว่า
พัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้นเยอะ
เอาโค้ชเกาหลีเหมือนกัน
ครับครับ
นะฮะโค้ชเกาหลีด้วยกันทั้งคู่ สุดท้ายนะครับยกแรกดูเชิงกันเสมอ 0-0 ยก2เทนนิสดักจังหวะทำแต้มทำให้คู่ต่อสู้ต้องบุก ก็เข้าทางเทนนิสดักจังหวะครบ3ยกชนะ 8-1 ได้เหรียญทองแดง หัวใจพองโตแล้ว
ดีใจค่ะ
ดีใจ ข้อดีข้อหนึ่งโค้ชเช บอกก่อนจะเข้ามาว่าชิงแชมป์โลกเนี่ยถ้าแข่งต่ออาจจะลำบากแล้ว
ครับผม
แต่พอมาถึงรอบเหรียญทองแดงแล้วเนี่ย จะยกไปวันรุ่งขึ้นแล้ว
ครับ
ใช่ไหมมีส่วนไหม
ครับครับ semi กับ final ก็ พรุ่งนี้ครับ
ตัดเชือกกับรอบชิง
ครับ
ไปวันรุ่งขึ้น
ครับ
นักกีฬามีเวลาพัก
ครับ
ใช่ไหมฮะ พอมาถึงรอบตัดเชือกนะครับท่านผู้ชมครับเจอกับบราซิล อันนี้โค้ชอธิบายมาหน่อยว่าตอนแบ่งสายเรานึกว่าเทนนิสหนักแน่ๆ ไม่คาดคิดว่าบราซิลจะไปปราบคู่แข่งสำคัญให้เราอย่างไง
จริงๆก็บราซิลก็อันดับ ranking 3ครับเขาก็เป็นแชมป์เป็นอเมริกา หลายครั้งครับ
บราซิลตัวนี้เนี่ย
ครับครับครับ
อันดับ3ของโลก
ครับ
และเป็นแชมป์อเมริกา
ครับ ก็ผมบอกผมก็เห็นเขาชนะจีนแล้วก็ชนะเกาหลีด้วย
ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ
ครับ
จีนกับเกาหลี
ครับเขาก็ชนะมาแล้วก็แต่ว่าผมต้องปรับตัวก็ ต้อง ก็นิดก็ดีที่สุดก็เรื่องเตะหัวแต่ว่าก็ผมก่อนไปก็ต้องใช้ทิปกับเตะหัวก็ต้องมั่นใจเพราะว่าถ้ายังไงก็ไม่เตะก็ต้องก็มีโอกาสแพ้ก็ต้องมั่นใจเตะหัว
จุดเด่นก็คือเตะหัว
ครับผม
อ่ะเทนนิสเล่าเองแมตช์กับบราซิลเป็นยังไง ถ้าชนะเข้าชิง
ใช่
ถ้าแพ้ก็ทองแดง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่ะเราเป็นยังไง
ก็ตอนแรกก็นำมาค่ะ แล้วในช่วงยกที่3ค่ะตามอยู่
จบ 2ยกเทนนิสนำ 2-1
ค่ะ ยกที่3ตามอยู่
เขาพลิกขึ้นมาแซง4-2
ค่ะ
แล้ว
แล้วคราวนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ15วิค่ะ ก็ในใจก็คิดว่าถ้ายังไม่หมดเวลาค่ะ เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะชนะค่ะ โค้ชเชก็พูดว่าทำได้แบบให้ทำให้เต็มที่จนหมดเวลา ก็เตะบุกไปเตะหัวได้ค่ะ
เตะหัวไป2ที
ค่ะ
เทนนิสยาวอ่านนำ2ยกเนี่ย 2-1 พอยก3คู่ต่อสู้แซงมาเป็น 4-2 15 วินาทีสุดท้ายของการแข่งขันเทนนิสเตะหัวไป2ทีพลิกมาชนะ 8-4 เป็นไงแบบนี้
ก็จริงๆผมก็ให้บอกหลายครั้งก็เตะหัวเตะหัวแต่ว่าจริงๆก็ใกล้หมดเวลาก็จริงๆทุกคนก็เป็นตื่นเต้นกว่าเดิมแต่ว่าก็นิดก็ผมคิดว่าใจเย็นๆแล้วก็ต้องเขาก็เตะหัวเต็มที่2ทีแล้ว ก็โดน2ทีก็ได้คะแนนก็ดีใจ
โอ้โห15 วินาทีทำให้เข้าชิงอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมเทนนิส
ถูกค่ะ
นัดเข้าชิงชนะเลิศไม่มีอะไรต้องเสียแล้วใช่ไหมโค้ช
ครับผมอย่างไรก็ต้องเตะครับต้องเตะหัว
เจอกับยูเครน
ใช่ค่ะ
คู่ต่อสู้คนนี้เป็นยังไง
เขาก็ตัวเตรียมเนี่ยไม่สูงครับเตรียมครับแต่ว่าเขา แข็งแรงครับเขาผมค่อยเจอเขาก็ค่อยเลี้ยงเงินยูโซโอลิมปิกที่สิงคโปร์ครับ รุ่น 44
ครับ
ก็เขาก็เล่นดีครับแข็งแรง แต่ว่าตอนแรกก็ผมก็จริงๆก็ผมมั่นใจว่าก็ผมได้คะแนน ต่างกันเยอะแต่ว่าน่าจะรอบชิงก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็เขาปรับตัวมาเขาก็ต้องเล่นไม่กล้าบุกเป็นนี้ ก็หนักนิดนึงครับแต่ว่า
หนักนิดนึง หนักมากเลยแหละยูเครนแข่งที่รัสเซียมันก็เหมือนบ้านเขาอ่ะ
ครับครับ
ในแง่ความรู้สึกกองเชียร์ถูกไหมฮะ
ทุกรัสเซียก็เชียร์ขับขาวอย่างเดียว
คู่แข่งในสนามเนี่ยกองเชียร์เชียร์เขาหมด
ใช่
เขายูเครนถูกไหมฮะเทนนิสทำยังไงโอ้โหคนดูหึ่มเลยนะชิง
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่า ได้กำลังใจค่ะจาก ทั้งโค้ชเชโค้ชคิมแล้วก็พี่เล็กพี่จูนเพื่อนๆค่ะคอยเชียร์แม้ว่าจะเสียงไม่ดังเท่าเขาอะแต่ว่าในใจเราก็รู้สึกได้ค่ะ
พอเราอยู่ใกล้
ใช่
พวกเด็กๆนี่ก็ตะโกนใหญ่เลยนะ ตะโกนว่าไงเช่น
ว่า นิดทำได้แล้วไทยแลนด์สู้ๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ท่ามกลางคนในสนามซึ่งเชียร์คู่ต่อสู้หมด
ค่ะ ค่ะ
ผลการแข่งขันนะครับทุกผู้ชมครับยกแรกต่างฝ่ายต่างเตะศีรษะแต่ฝั่งยูเครนทำแต้มได้จบยกแรกเทนนิสตามอยู่ 3-4 เราได้ 3เขาได้ 4 ยก 2 เทนนิสเดินหน้าทำคะแนนลำตัวมากขึ้นจบยก 2 พลิกขึ้นมาแซง 5-4
ค่ะ
แต้มเดียวกับยกสุดท้ายตอนนั้นเป็นไงโค้ช
ก็จริงๆตื่นเต้นด้วยครับ
ตื่นเต้นมาก
ครับ
นะเพราะแต้มเดียวเนี่ยสำหรับเทควันโด อย่าว่าแต่หนึ่งยกเลยนะฮะไม่กี่วินาทีก็แซงได้
ครับ
สุดท้ายมายก3เทนนิสพยายามเดินทำคะแนนแต่30วินาทีสุดท้าย ถูกเตะลำตัวเสมอกัน 5-5 นาทีนั้นยังไงประคองตัวไม่ไหวเหรอ
ค่ะ
แต้มหนึ่งจะรักษาไว้ไม่ไหวเหรอตอนนั้น
ก็เหมือนเขา โค้ชให้เล่นการ์ดเปิดค่ะ ให้ยืนขาขวาไว้หน้าค่ะแล้วคราวนี้เขาเปลี่ยนการ์ดไปเล่นอีกการ์ดหนึ่งแล้วหนูเปลี่ยนการ์ดตามค่ะแบบว่า ฟังผิดด้วยนะ
ฟังผิด
แบบได้ยินไม่ค่อยได้ยินอะไรนะ
เพราะกองเชียร์เยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นฟังคำสั่งผิด ก็เลย
โดนเตะเป็น 5-5
เป็น 5-5 นี่ไงเทควันโดมันตื่นเต้นตรงนี้ 5-5 ยก sudden death นะฮะโค้ชสอนเทนนิสว่ายังไง sudden death ยกพิเศษ
ก็นิดก็ความสูงกับข่าวแล้วก็ผมให้สั่งก็ถีบข้างหน้าอย่างเดียวถีบข้างหน้าอย่างเดียว
เท่านั้นเลย
ครับ
ถีบอย่างเดียวเทนนิสทำไงนัดชิงถีบอย่างเดียวยก 4 ยก sudden death
ก็ถีบอย่างเดียวค่ะแต่ว่า power มันขึ้นไม่ถึงคะแนนค่ะคะแนนมันก็เลยไม่ขึ้นค่ะแต่ว่า มันขึ้นประมาณแบบ7 14อะไรแบบนี้ค่ะยังไม่ power รุ่นหนูก็22ค่ะ
power นี่คืออะไรครับ
ก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับเป็นทุกรุ่นก็มี power level ครับ power level ก็รุ่นฟิน46ก็ต้อง22ขึ้นไป
คือต้องถีบน้ำหนักให้ถึงเท่าไหร่ถึงจะนับแต้ม
ครับ ต้องได้คะแนน
อ๋อเพราะฉะนั้น
ถ้า 22แต่ว่า21 20ก็ไม่ได้คะแนน
อ๋อเพราะฉะนั้น แรงยังไม่พอแต่อย่างน้อยก็คือถีบไว้เพื่อไม่ให้เสีย
ค่ะ
ครับ
อย่าให้เขาเข้ามาทำเราได้เด็ดขาดถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถีบไปถีบไปคะแนนมันไม่ถึงหมดยก รัชเดชก็ยังเสมอกัน5-5เขาคิดยังไงฮะที่เราได้เหรียญทอง
ก็ผมดู scoreboard ครับก็ถ้าไม่ถึง22 power ใช่ไหมครับผมเห็นก็ดิดก็ได้10กว่าแต่ว่าเขาก็ไม่ถึง10ก็ยังหลังจากยกสุดท้ายยกที่4ถ้าใครไม่ได้คะแนนก็ต้องดูใครมี power เป็น level มากขึ้น ก็ให้ชนะแล้วก็ผมมั่นใจว่าผมดูก็ดิดก็มากกว่าเขาแล้วก็ผมก็ให้สั่งทิปอย่างเดียว จบ
ประคองตัวไว้
ครับ
เพราะคะแนนสะสมจากการถีบแม้จะน้ำหนักไม่ถึง
ครับ
เราดีกว่า
ครับ
เรียกว่าคะแนนดิบถ้าเปรียบเทียบเป็นมวย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคว้าเหรียญทอง ร้องไห้เปล่า
ร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้เหรอทำไมภาพที่ส่งมาให้อาไม่เห็นเลย ไปแอบร้องตอนไหน
ค่ะ
ฮะร้องไห้ไหม
ร้องไห้ดีใจค่ะ
ดีใจคุยกับคุณพ่อเลยทันทีเปล่าวันนั้น
ก็ไลน์มาคุยค่ะ
ไลน์มาคุยไลน์มาบอกพ่อว่า
บอกว่า ขอบคุณพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ทำวันนี้ทำได้แล้วเอาเหรียญทองกลับมาให้พ่อ
อันนี้คือเขียนใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ได้ถึงขนาดไลน์คุยใช่ไหม คุณพ่อ เป็นยังไงเทนนิสไลน์มาบอกว่าหนูทำได้แล้ว
คือคุณพ่อกับพี่น้อง จังหวัดสุราษฎร์จะดูนิดเป็นจุดๆอ่ะดูจากการถ่ายทอดสดของ อิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งมาตามบ้าน ครับก็เห็น คู่ชิงก็ ทุกคนก็จดจ่อเชียร์ทุกบ้านเลยครับในจังหวัดสุราษฎร์นี่พี่น้อง ผมจะบอกหมดในฐานะที่เคยเป็นครูและเพื่อนครูเยอะก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์แจ้งไปยังเพื่อนครูทั้งหมด ให้เขารู้เขาก็ได้ดู พอเสร็จก็โทรศัพท์มาไลน์มาเฟซมาแต่รู้กันหมดในคืนนั้นครับ
พ่อร้องไห้ไหม
พ่อก็ตื้นตันใจหัวใจเชียร์เต็มร้อย ครับก็น้ำตาซึมเหมือนกันแหละครับว่าลูกเราทำได้แล้วเพื่อพี่น้องสุราษฎร์และพี่น้องคนไทยเพื่อสมาคมกีฬาสุราษฎร์ด้วยครับ เพื่อชมรมครูต่างๆที่เขาเชียร์ชมรมครูสุราษฎร์ชมรมมิตรสัมพันธ์ที่เขาเชียร์พวกเราอยู่ มีพลังเชียร์อยู่ครับ
ครับเทนนิส รับเหรียญทองคิดถึงอะไรตอนนั้น แชมป์โลกอายุ17เองเป็นแชมป์โลกแล้วคิดถึงอะไร
ก็ เป็นความสำเร็จระดับหนึ่งค่ะแต่ ก็อยากจะนำข้อผิดพลาดจุดอ่อนต่างๆที่แข่งขันเสร็จในแมตช์นี้ค่ะ กลับไปแก้ไขแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็ได้แมตช์ชิงแชมป์โลกอันนี้ค่ะก็ ต้องลืมให้เร็วค่ะแล้วก็พร้อมที่จะทำผลงานใหม่ให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ลืมไป ว่าเราเป็นแชมป์โลก
ใช่ค่ะ
ยังต้องมุ่งมั่นแก้ไขจุดอ่อน สร้างผลงานที่ดีต่อไป น่าเสียดายเวลาหมดตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะนั่งคุยกับเทนนิสคุยกับโค้ชเชียร์คุยกับคุณพ่อต่อนี่คือแชมป์โลกของเทนนิสนะฮะนอกจากเหรียญด้วย เพื่อจะคุยกันต่อนะครับขณะนี้เทนนิสขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกของรุ่นน้ำหนัก 46 กิโลกรัม ถูกไหมฮะ โอลิมปิกไม่มีรุ่น 46 เขารวมรุ่น 46 กับ 49 ไปอยู่ในรุ่นเดียวกัน ถ้าไปอยู่ในรุ่น 49 กิโล รวมกับ 46 เทนนิสอยู่ในอันดับ 8 ของโลก ถ้าไปโอลิมปิกอัตโนมัติต้องอยู่ใน 1 ใน 6 อันดับของโลกแต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับนี่คือกีฬา จะไปทับลายกับพี่เล็กชนาธิปซ้อนขำซึ่งเป็นอันดับ 6 ของโลก ในรุ่นนี้ถูกไหมฮะ ถึงกระนั้นกีฬาก็คือกีฬาทั้งคู่จะทำให้เต็มที่ เล็กเป็นแรงบันดาลใจเรื่องแบบอย่างการตั้งใจของนิดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาผมจะนั่งคุยต่อนะครับลาไปตรงนี้ก่อนนะครับพบกันพรุ่งนี้ในประเด็นเรื่องนี้รวมถึงพื้นฐาน ของเทนนิสคุณพ่อคุณแม่เสียไปก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ลูกนี่ก็คือโบลิ่งเบสบอลตั้งเป็นกีฬาหมดเพราะพ่อแม่เป็นนักกีฬา
ครับ
ครั้งหนึ่งเคยขับรถมาแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยพามารถคว่ำที่ชุมพร
ครับ
พ่อลูกรถคว่ำแท้ๆมาแข่งต่ออย่างนี้เป็นต้นแล้วพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ